ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรื่องที่จะคุยต่อไปนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะมีสาระสักแค่ไหน แต่ก็เอาเป็นว่าพอมีก็แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ เด็จพี่ พร้อมพงศ์นพฤทธิ์ท่านรู้จักกันใช่ไหมครับ เป็นอดีตพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์เนี่ย คือไม่รู้แกไป แกไปกินยาผิดซอง หรือว่าแกเมาคลิปฮุนเซนที่คุยกับนายกอิงหรือยังไงไม่รู้เนี่ย แก เหมือนกับ คือ คืออยู่ๆนี่แกก็ออกมา เหมือนกับ เหมือนกับแก แกกลัวพรรค ประชาชน จนเกิดอาการ คล้ายๆเหมือนกับจะคลั่งออกมาอย่างนั้น แล้วอยู่ๆนี่ แกก็ออกมาด่า แบบ แบบหน้ามืดตามัว คือมาด่าผ่าน เฟซบุ๊ก นี่นะ ผมก็ อ่านแล้วผมก็รู้สึกมัน มันคันปากยังไง หมายถึงผมนี่นะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องลักษณะอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเคสนี้นี่ดูแล้วเหมือนแก แกเมายาจริงๆนี่นะ แกเมาคลิปนี่ ก็ ก็ ไม่รู้จะวิจารณ์แกยังไงดี เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังไปแล้วก็ช่วยผมวิจารณ์เข้ามาด้วย น่าจะดีนะ เพราะว่า ผม ผมก็อยากวิจารณ์แกเยอะ แต่ถ้าพูดเยอะไปเนี่ยมันก็เหมือนจะไปด่าแกมาก ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะด่าอะไรแกเลยนะ ก็พยายามจะนึกจริงๆผมพยายามจะนึกผลงานว่าแกมีความรู้ความสามารถอะไรบ้าง นอกจากว่าช่วย เฝ้าอยู่หน้าพรรคเพื่อไทย ใครอยากมาก็ด่ากลับอะไรประมาณนั้นนี่นะ เอางี้เดี๋ยวผม ผมจะอ่าน ให้ฟัง ทุกเม็ดที่แกโพสต์ ใน เฟซบุ๊ก ก็ ก็ ไม่ถึงกับยาวมากอะนะ แต่ว่าอยากจะ คือ เดี๋ยวผมว่าคุณผู้ชมฟังก่อนดีกว่า ที่ผมจะอ่านนี่ก็คือที่แกไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของแกนี่นะ แล้วก็ช่วยกันวิจารณ์มาหน่อยว่า ออกความเห็นมา เอ่อ คิดเห็นยังไง แกโพสต์อย่างนี้ครับ แก ผม ผมนั่งอ่านแล้วผมก็ขำดีเหมือนกันเนี่ยนะ ก็จาก หัวข่าวเลยต้องขอบคุณ มติชนออนไลน์นะครับ คือที่ที่ท่านเห็นอยู่หน้าคลิปนี่แหละฮะ เด็จพี่ อะไรฮะ เด็จพี่ตอบ พรรคประชาชนบี้ยุบสภาหวังเสียบเก้าอี้ ยันเพื่อไทยผ่านร้อนผ่านหนาวจนรู้จะเดินยังไงให้พ้นวิกฤต <laughs> ได้จริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเอาเป็นว่าอย่างนี้ คือพร้อมพงศ์เนี่ย แกก็คง นี่แหละ เมื่อวันสองวันเนี่ยวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ย หัวหน้าเท้งเอ่ยคุณปิยบุตร แสงกนกกุลเอ่ยอะไรเนี่ยก็ไปโพสต์เรื่องที่จะให้ทางนายกในยุบสภาเพื่อที่จะคืนอำนาจให้ประชาชนและเลือกตั้งกันใหม่จากสิ่งที่อิงไปคุยกับฮุนเซนแล้วก็ถูกปล่อยคลิปมาแฉเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเป็นราวนี่นะครับ แล้วทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าท่าน ไม่ค่อยได้ตามข่าวก็ลองไปดูคลิปเนี่ยช่องผมนี่แหละคลิปที่แล้วนี่นะผมก็พูดเรื่องเรื่องยุบสภาเนี่ย ทีนี้พร้อมพงศ์เนี่ยแกมีหน้าที่เฝ้าบ้าน หน้าพรรคเพื่อไทย ใครแย้มมาแกก็สวนกลับอะไรประมาณนั้นนี่นะ แกก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีที่ทั้งอดีตแกนนำพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่รวมไปถึงพรรคประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้นายกแพทองธารชินวัตรยุบสภาเนี่ย แล้วแกก็ แกก็โพสต์สวนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ ให้ฟังทุกเม็ดอย่างที่บอกเลยนะ คุณผู้ชมช่วยกัน ช่วยผมจัดรายการหน่อยนะวิจารณ์กันมาคอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับ พร้อมพงศ์แกบอกงี้เด็จพี่แกบอกงี้ครับแกบอกว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนั้นใครๆก็รู้ว่าต้องตรวจสอบ ต้องค้านต้องติติงรัฐบาลได้เต็มที่ เพราะนี่คือหัวใจของประชาธิปไตยที่แท้จริง ขึ้นต้นดูเหมือนมีหลักการนะฮะแล้วแกก็เขียนต่อไปว่า แต่การค้านก็ต้องมีวุฒิภาวะต้องมีเหตุผล ต้องทำตัวเป็นฝ่ายค้านมืออาชีพ ไม่ใช่เอาแต่โวยวายปลุกกระแสให้ตัวเองดังแล้วโยนความเสียหายให้ประชาชนทั้งประเทศรับกรรม ใช่นะ แล้วแกก็โพสต์แล้วก็แล้วก็ ยังเขียนต่อไปว่าพฤติกรรมของน้องส้มทุกวันนี้ เห็นชัดว่าไม่คิดถึงส่วนรวมและประชาชนเลย ปล่อยวาทกรรมปลุกปั่นรายชั่วโมง สร้างภาพจนบ้านเมืองวุ่นวายหวังเพียงจะสร้างสุญญากาศทางการเมืองเพื่อได้เสียบเก้าอี้โดยไม่ต้องเหนื่อยชนะใจประชาชนนะ แกว่านะ ผมจะอ่านไปเรื่อยๆนะ ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ยังไม่เห็นผลงานเป็นโลเป็นพายอะไรเลย แค่กล้าพูด ผ่านมาสองปีสิ่งที่คนไทยเห็นมีแต่เสียงโวยวาย แต่ไม่เคยเห็นข้อเสนอเชิงสร้างสรรค์ที่แก้ปัญหาได้จริงจังสักครั้ง แม่ แกตามที่ฝ่ายค้านเขามีผลงานเขา ทำงานเอาเป็นเอาตายมั่งหรือเปล่าเนี่ย ที่แกโพสต์มาแบบนี้นี่เหมือนคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วแกก็โพสต์ต่อไปอีกว่าคนที่ไม่เคยทำงานด้านบริหาร ไม่เคยรับผิดชอบประเทศชาติบ้านเมืองมาก่อนย่อมไม่เข้าใจ หรือขาดความรู้ขาดประสบการณ์ และไร้เดียงสาทางการเมืองโดยสิ้นเชิง เด็จพี่ พรรคเพื่อไทยเคยโดนรัฐประหารมาสองครั้งอ้างจังเลยนะเนี่ย ถูกกลั่นแกล้งสารพัด ผู้นำพรรค หลายคนเจอคดีจนติดคุก ติดคุกนี่นะ ก็มีบางคนติดคุกทิพย์โอเค ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอ มามากพอจะรู้ว่าจะแก้สถานการณ์อย่างไรให้บ้านเมืองรอดพ้นวิกฤตและเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน เด็จพี่แน่ใจนะ ว่าผ่านประสบการณ์มาแล้วรู้ว่าจะแก้สถานการณ์อย่างไรให้บ้านเมืองรอดพ้นวิกฤตเนี่ย ก็ตอนนี้มันวิกฤตอยู่เนี่ย เด็จพี่ แน่ใจนะครับว่า รู้ว่าจะทำยังไงมันวิกฤต อยู่มาสองปีแล้วนะพรรคเพื่อไทยในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยังแก้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งแล้วยังมีหน้ามาพูด ว่ามีประสบการณ์รู้ ผ่านร้อนผ่านหนาวรู้ว่าจะแก้สถานการณ์อย่างไรให้บ้านเมืองรอดพ้นวิกฤตและเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ก็แก้สิครับ สองปีแล้วคนยังคนเดือดร้อนยิ่งธุรกิจเจ๊งกันจะหมดแล้วนี่ครับ แล้วก็ ปีนี้นี่ จะเอาตัวประเทศไทยจะไปรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยภายใต้รัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยนะครับ แล้วแกก็พูดต่อไปว่าแกก็โพสต์ต่อไปว่า แต่น้องส้มกลับไม่คิดถึงสถานการณ์โดยรวมเลย หวังเพียงว่า ถ้ายุบสภาได้เมื่อไหร่จะกวาดคะแนนถล่มทลายแล้วขึ้นเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ความคิดแบบนี้ถือว่าไร้เดียงสาทางการเมืองและเป็นตรรกะ ป่วยที่อันตรายต่อประเทศอย่างยิ่ง ประเทศไทยเจ็บมาหลายครั้งทุกครั้งมีการจงใจปลุกปั่นให้นายกลาออกหรือยุบสภา ในจังหวะอ่อนไหว สุดท้ายประชาธิปไตยก็ถูกฉีกกลางสภา ถูกอำนาจนอกระบบเข้ามากดหัวประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยุดเล่นละครสร้างภาพว่าห่วงบ้านเมืองหวังล้มกระดาน ฝ่ายค้านที่ดีต้องตรวจสอบเพื่อก่อ ต้องสร้างนโยบายที่ดีกว่า เป็นฝ่ายค้านมืออาชีพ ไม่ใช่ดิสเครดิตนายกแบบรายวันแล้วคิดว่าประชาชนจะหลงเชื่อคำพูดน้ำลายตื้นๆได้ตลอดไป วันนี้พี่น้องประชาชนต้องจับดู จับตาดูอยู่ทั้งประเทศใครทำงานจริงใครหลอกเก่ง ใครคิด แค่จะเขย่าเก้าอี้คนอื่นเพื่อเสียบแทน ใช่ ผมเห็นด้วยฮะเด็จพี่ว่าตอนนี้ประชาชนก็จับตาดูอยู่ทั่วประเทศว่า ใครทำงานจริงใครหลอกเก่ง ผมเติมให้ก็ได้ครับใครโกหกตอแหลตบัดสัตว์เก่ง หาเสียงอย่างแล้วทำอีกอย่างนี่นะ ไอ้นี่เข้าข่ายหมดเนี่ยผมก็เลยยังงงว่าแกด่าใครเนี่ย แล้วแกยังปิดท้ายด้วยบรรทัด แกบอกว่าหยุดเถอะการเมืองน้ำเน่าแบบนี้บ้านเมืองต้องการคนทำงานไม่ใช่คนสร้างกระแส เนี่ย เออ ทีนี้ ก่อนที่ผมจะ วิจารณ์แกอีกสักนิดหน่อยนะ ไอ้ที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้าท่านไปดูข่าว ถ้าท่านดูข่าวของ ติดตามข่าวเนี่ยจะเห็นว่า วันที่สิบเก้าวันที่คือคือข่าวที่ ข่าวที่พร้อมพงษ์แกพูดแล้วแกไปโพสต์เนี่ยแล้วมติชนเอามาลงเป็นข่าวเนี่ยมันเป็นข่าว แกโพสต์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าจริงๆวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเนี่ย ที่ เด็จพี่พร้อมพงษ์ไปกล่าวหาว่า พรรคส้มเนี่ยอยากจะให้ยุบสภาอยากจะคืออยากจะเข้าไปเสียบเก้าอี้ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรประมาณนี้หมายถึงว่าถ้าเกิด เกิดว่าได้เป็นรัฐบาลแทนนี่นะ เนี่ยแกบอกว่าพฤติกรรมน้องส้มทุกวันนี้เห็นชัดว่าไม่คิดถึงส่วนรวมปล่อยวาทกรรมปลุกปั่นสร้างภาพจนบ้านเมืองหวังเพียงจะสร้างสุญญากาศทางการเมืองเพื่อได้เสียบเก้าอี้โดยไม่ต้องเหนื่อยชนะใจประชาชน สุญญากาศยังไงแล้วคือคือคือพูดอย่างนี้เหมือนกับว่าพรรคส้มเนี่ยเขาต้องการที่จะไปเสียบเป็นรัฐบาลแทน พรรค ประชาชนหรือพรรคส้มเนี่ยเขา หัวหน้าเท้งเนี่ยแกพูดอยู่สองวันแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะ แกบอกว่า คือคือในมันมันมีข่าวในหลายฉบับแต่ว่าที่ที่อยู่ในมือผมตรงนี้เป็นข่าวในมติชนเนี่ย เอ่อเท้งลั่นไม่มีแน่นอนประชาชน พรรคประชาชนดันอนุทินย้ำข้อเสนอยุบสภา แกหัวหน้าเท้งแกบอกว่าไม่มีแน่นอนที่พรรคประชาชนจะไปรวมกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อดันอนุทินนั่งนายก เหตุผลว่าไอ้หน้ากระดานของหมายถึงว่าบรรดาแคนดิเดตนายกตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยเลือกใหม่ก็แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ แล้วก็เหน็บพรรคร่วมว่าต่อรองเก้าอี้มากกว่าแก้ปัญหาประเทศ บอกสมควรแล้วที่แพทองธารลงพื้นที่อุบล อันนี้เนี่ย หัวหน้าเท้งเนี่ยก็ย้ำอยู่ สองสาม วันแล้วว่า ไม่คิดที่จะไปร่วมแล้วแล้วจริงๆพรรคประชาชนนี่เขาประกาศมาตั้ง ตั้งเป็น เป็นปีๆแล้วล่ะครับว่า ในรัฐสภาชุดนี้เนี่ยในสภาชุดนี้ที่เป็นอยู่ที่เลือกตั้งมาตอนตั้งแต่ปีปีอะไรปีหกหกเนี่ยนะมาจนปัจจุบันเนี่ย ในสภาชุดเนี้ยพรรคประชาชนประกาศแล้วว่าเขาจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับใครเด็ดขาด เด็จพี่ พร้อมพงศ์เนี่ยไป ไปมุดอยู่ที่ไหนครับ เขาก็พูดชัดแล้วไอ้ล่าสุดเนี่ย เขาก็พูดชัด ที่ภูมิใจไทย อาจจะมีการไป พูดอะไร ทำนองว่าถ้าจะร่วมกับพรรค ประชาชนเนี่ยเขาท่านนโยบายมันไปกันได้ก็ไม่มีปัญหาพรรคประชาชนเขาก็ประกาศย้ำอีกว่าเขาไม่ได้เขาไม่คิดจะไปร่วมกับภูมิใจไทยแล้วก็ไม่ร่วมเพราะว่าในสภาชุดนี้เขาไม่ เขาไม่เขาไม่ต้องการเป็นรัฐบาลในสภาชุดนี้ แล้วเขายืนยันเลยว่าเขาจะไม่ร่วมกับภูมิใจไทยไม่ไม่คิดที่จะไปดันอนุทินขึ้นมาเป็นนายก จากที่เขาเคยประกาศไงเขาไม่ตระบัดสัตย์นะครับ เขา เขาพูดคำไหนคำนั้นชัดเจน เขา ที่ที่ เนี่ยที่เด็จพี่บอกว่า ประชาชนจับตาดูอยู่ทั้งประเทศเนี่ยใครทำงานจริงใครหลอกเก่งเนี่ย ผมอ่านที่เด็จพี่โพสต์มาทั้งหมดนี่ผมยังงงเลยว่า แกด่าใครเนี่ย ไอ้ที่แกด่าด่าทั้งหมดนี่นะแกคิดว่าแกด่าพรรคประชาชนนะแต่ผมว่าพรรคประชาชนไม่ได้เป็นตามที่แกด่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมาเลยเนี่ยนะ ที่แกด่ามาทั้งหมดเนี่ยมันไปโดนพวกตัวเองทั้งนั้นหรือเปล่า ผมก็ยังงงๆว่า อย่างที่ผมขึ้นต้นว่า แกกินยาผิดซองหรือว่าแกไปเมาคลิปฮุนเซนมาหรือเปล่าไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะ แกบอกว่า แกจบด้วยหยุดเถิดการเมืองน้ำเน่าแบบเนี้ย ผมว่าคุณผู้ชมไป คิดได้นะฮะว่า ใครที่ ใครที่หลอกเก่ง ใครที่ การเมืองน้ำเน่า คุณผู้ชมก็ไปคิดดูแล้วกันนะครับ นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิว แล้วเจอกันใหม่ครับ